น้องครับ นั่งล็อกไหนเนี่ย
ล็อกตรงนี้พี่
ล็อกนี้ไม่ได้นะล็อกนี้ถ้าเกิดว่าน้องกินล็อกเนี้ยน้องจอดตรงนี้ไม่ได้นะ ถ้าน้องกินร้านอื่นน้องห้ามจอดล็อกตรงนี้เข้าใจไหม ไม่ได้ไม่ได้
พี่ๆเสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวหาดบางแสนกัน
อ่า
หาดบางแสนแสนโสภางามเอ่ยงามตาหน้าชม
แม่หยิบกุ้งมาหน่อยเด้
สวัสดีค่ะ วันนี้ออมพาทุกคนมาอยู่ที่บางแสน และสิ่งที่เราสั่งไปนะคะ ก็ได้แก่ต้มยำทะเลกับกุ้งชุบแป้งทอด แต่ว่ามันมีอะไรข้างในก็ไม่รู้ เขียนว่าเลข190 เพิ่มมา 30 บาท โอ้ยมีเตียงผ้าใบเยอะแยะเลยโอ้30 บาทค่ะ 30 บาท ในที่สุดเราก็มาถึงเตียงผ้าใบแล้ว หลังจากนี้ออมก็ขอพักผ่อนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน บ๊ายบาย
พี่ครับกุ้งทอดปูทอดไหมครับ
พี่คะค่าเตียง
40
พี่คะ ป้ายมัน30ไม่ใช่หรอ
ตรงนั้นมันวิวดีอ่ะ40
พี่มันไม่น่าเกลียดไปหน่อยหรอพี่ขึ้นป้ายไปว่า 30อ่ะ
โอ้ยน้องมันไม่น่าเกลียดหรอกใครๆเป็นงี้แหละ
เป็นงี้อะไร
ที่ไม่เหมือนกันแต่ตรงนั้นน่ะมันที่ดีไงมันดีกว่าไงน้องไม่เข้าใจ
ที่ไม่เหมือนกันเหรอ มันไม่ใช่ป่ะพี่มันไม่ใช่ว่ะ
คนอื่นไม่มีปัญหาเลยนะคนอื่นมาไม่มีปัญหาเลยเนี่ยเพิ่ง
คนอื่นไม่มีปัญหาแล้วไงค่ะเนี่ยนะคะป้ายบอกว่า 30 บาทแต่ว่าพี่เขาเก็บ40
อะไรพี่ อยู่ตั้งนานแล้ว อยู่ตั้งนานแล้ว
บาทเพราะว่านั่งตรงนู้นวิวมันดีพี่เข้าไปดูในโซเชียลบ้างนะว่าที่นี่มันจะแย่อยู่แล้วมีแต่คนอย่างพวกพี่อ่ะ
บอกเลยนะมัน
หาดบางแสนแสนโสภา งามเอ่ยงามตาชื่นชมภาพทิวทัศน์
เราต่างมีหน้าที่ของตัวเอง
ทำอย่างนี้มาค้าขายไป10 ปีแล้ว
เงยหน้าให้เขาเห็นว่าเนี่ยร้านพี่อ่ะขึ้นราคา
แต่เราลืมอะไรไปหรือเปล่า
ก็คนทำมาหากินนะครับ แต่ละคนก็ มีวิธีที่แตกต่างกันออกไป ผมก็แค่คนทำมาหากินครับ ถ้าน้องกินร้านอื่นน้องห้ามจอดล็อกตรงนี้เข้าใจไหม
เราเห็นแก่ตัวหรือเปล่า
ก็จริงก็ไม่ได้อยากขายอะไรหลายอย่างนะครับ ก็ขายไม่ค่อยดีด้วย
มองแต่ประโยชน์ส่วนตัวหรือเปล่า
ก็อยากให้เทศบาลเข้ามาช่วยดูแลหน่อยค่ะ
แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองหรือเปล่า
ยังไงฝากเทศบาลช่วยแก้ไขหน่อยแล้วกัน
ก็อยากให้เทศบาลเข้ามาช่วยหน่อยครับ
อยากให้เทศบาลเข้ามาช่วยดูแล
หยุดมองแค่ประโยชน์ส่วนตัว และหันมามองที่ส่วนรวมกันเถอะครับ
ขอให้ทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางอ่ะโอเคแล้ว
ให้บางแสนของเรา กลับมาสวยงามอีกครั้งเถอะครับ
หัวใจเราฝากเคียงไว้อยู่ คู่บางแสน จิตตราตรึงถึงถิ่นพิมาน อันตรการเรืองรอง
เขาก็บริการดีเหมือนกันนี่
พี่รอหนูด้วย เอาสักไม้ไหมพี่
สามได้ไหม
ขอบคุณนะคะ
1 2 3โอเคเยี่ยมครับผม1 2 3
บางแสนนะต้องมาดูด้วยตาตัวเอง ยังไงก็ชิล